สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่แปดนะคะ วันที่แปด ตุลาคมสองห้าหกหกเนาะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญก็จะ มีแนวทางเนาะฮานอยของ สามเซียนนะคะของ C เนาะของปู่สี่ศูนย์มาแล้ววันนี้มาเร็ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ เพิ่นให้ซาเนาะค่ะแม่เพ็ญรอค่ะ จนว่าบ่ายสามเพิ่นจังส่งมาให้เนาะเพิ่นอาจจะติดกิจอีหยังเนาะก็บ่ฮู้คือกัน ค่ะ พี่ประหัสก็บ่ได้ไปตามเพิ่นดนแล้วเพราะว่าช่วงนี้เอารถเข้าศูนย์เนาะเอารถไปซ่อมค่ะก็เลยบ่ได้ออกงานทางนอกเนาะ อัดคลิปอยู่แต่บ้านเนาะค่ะพี่พหัสก็ได้ ค่ะ เอาผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางนะคะของซีเซียนหรือว่าซีอาจารย์ก็คือของปู่สี่ศูนย์ของพี่ประหัสและก็ของเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพง Channel ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อค่ะเนาะถ้าผู้ใดมีหมู่เพื่อน หรือว่าญาติพี่น้องผู้ใดมัก แนวทางนะคะฮานอยหรือว่าลาวพัฒนา ฝากบอกต่อๆกันเนี่ยเนาะมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะช่องน้องคำแพง Channel ทาง YouTube ด้วยเด้อค่ะเนาะฝากด้วยค่ะเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องเป็นอ่า เป็นสะพานบุญให้ช่องน้องคำแพง Channel ได้ วิวหลายๆ ได้คนติดตามหลายๆแน่เนาะค่ะ เราจะสั่งน้ำอยู่เนาะเขาจะเอาไปแล้ว น้ำมาส่งว่าจะสั่งน้ำไปลงอ่าวัดบ้านเนาะวัดสาแจงอยู่เพราะว่ามื้อวันที่สิบ วันที่สิบจะไปทำโรงทาน ขนมจีนเนาะค่ะอยู่ที่วัดสะแจ้งเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นบุญทอดเทียนเนาะค่ะ เป็นบุญทอดเทียนอยู่ที่วัดสะแจ้งบ้านบางนี่เนาะแม่เพ็ญกับพี่ผาดก็จะแจกขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานี่แหละเนาะแล้วก็จะเอาน้ำไปแจกด้วยเนาะค่ะ มาร่วมทำบุญนำกันเด้อค่ะเนาะส่วนวัดป่าพุทธรักษาเนาะ ก็จะเป็น อ่าออกพรรษาพุ่นแหละเนาะเพิ่นจะมาทอดกฐินเนาะก็มีอ่าปู่เพิ่นแจ้งมาว่าจะมีอ่า หลายวัดทั้งฝั่งลาวเนาะค่ะมามาทอดนำเนาะสามวัดเนาะค่ะทั้งฝั่งลาวเนาะพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวร่วมกันเนาะทำบุญทอดกฐินที่วัดป่าพุทธรักษาเนาะถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญก็ ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะไผมีอยากทำบุญร่วมแม่เพ็ญก็ทำมาได้เนาะเพราะว่าแม่เพ็ญก็ทำไปแล้วเนาะ อ่า ทำบุญกับปู่ อ่าอิหยังก็เพิ่นเฮ็ด พิมพ์ซองแจกซองกฐินเนาะไป สองพัน บาทเนาะ ก็ อยากจะทำร่วมทำบุญ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญก็ทักไลน์มาได้เนาะค่ะเอาอันนี้แล้วแต่ศรัทธาการทำบุญเนาะผู้ใดมีน้อยก็ทำน้อย ถ้าบ่มีก็ย่อมือใส่หัวเอาเด้อค่ะเนาะการทำบุญบ่ได้ยากเนาะบ่มีก็ย่อมือใส่หัวเอาเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีก็บ่จำเป็นต้องไปทานเนาะค่ะถ้ามีจังค่อยทานก็ได้เนาะค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะแม่เพ็ญก็มาแจ้งข่าวบุญให้ เอฟ ซี ทั้งช่องฟังเนาะเพราะว่าจะออกพรรษาแล้วค่ะทำบุญนำกันเด้อค่ะ บุญกุศลใดที่แม่เพ็ญได้เฮ็ดก็ขอหนุนนำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคนเนาะรวยๆปังๆกันทุกคนเนาะสูตรอาจารย์ใดให้มากก็ขอให้แตกสองเนาะแตกบนแตกล่างแตกสามตัวตรงเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง Channel ได้ กันทั่วหน้านะคะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญก็ได้เลขฝันของแม่เพ็ญเองเนาะได้บนได้ล่างเนาะแล้วก็เด้งสองน้อยพร้อมเนาะค่ะแม่เพ็ญเลขฝันแม่เพ็ญเองเนาะบ่ได้เล่าให้ เอฟ ซี ฟังเพราะว่าถ้าเว้าแล้วจะบ่เข้าเลยเนาะค่ะแม่เพ็ญเคยบอกแล้วเนาะถ้าเพ็ญซื้อเองจะเข้าถ้าเพ็ญบอก เอฟ ซี แล้วจะหลุดตลอดเนาะ เอฟ ซี จะบ่เชื่อมั่นแม่เพ็ญเพราะว่าอาจจะว่าแม่เพ็ญตัวก็ได้เอ้าตื่นแล้วบ่อ๋อคำแพง Channel นี่ตื่นแล้ว ตื่นพอดีเลยอ่ะหวัดดีจ้าแล้วหวัดดีจ้าโอ้ยโอ้ยบ๊ายบายไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะเบิ่งหน้าคนขี้ดื้อตื่นยางออกมาหาแม่ค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะอุ้ยหาวนวลนะสัน <laughs> จ้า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 นี่ค่ะ มาเบิ่งฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าที่เก้าเนาะจับคู่เข้าที่เก้าศูนย์น้อย วี ไอ พี นะคะ จับคู่เก้าศูนย์เนาะค่ะน้อย วี ไอ พี ค่ะนี่ค่ะตามนี้ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชนะคะ ให้มาศูนย์กับสี่เนาะค่ะ ก็มาด้วยกันนะคะ ก็คือศูนย์สี่เนาะเลขออกมาว่านี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเอ่อสี่ศูนย์เนาะสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เนาะเมื่อวานนี้เนาะเลขมากคักๆเลยค่ะค่ะ ตามนี้เนาะผู้ใดมาเนี่ยค่ะเนาะขอเสียงในเด้อค่ะ ส่วนของพี่ประหัตค่ะ ให้มาหนึ่งกับสามเนาะตัววิ่งตัวรูดมาที่หนึ่งแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะวันนี้ตามต่อค่ะว่าจะได้ตัวใดเนาะ นี่ค่ะ ส่วนแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ วันที่แปดตุลาคมสองห้าหกหกเนาะ อ่า ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งลูดเจ็ดกับแปดค่ะ วันนี้วิ่งลูดเจ็ดกับแปดเด้อค่ะ ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่แปดรองเจ็ดเนาะ จับคู่มาให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหก แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็แปดเจ็ดเนาะค่ะ เน้นที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก แปดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ วิ่งลูดเจ็ดกับแปด ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่แปดเนาะค่ะ จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็แปดเจ็ดนะคะ เน้นที่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหก แปดหนึ่งแล้วก็แปดเจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวิ่งลูดแปดกับศูนย์นะคะ วิ่งลูดแปดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่แปดรองศูนย์จับคู่ให้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเนาะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สี่เน้นที่แปดศูนย์แปดสองศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชเด้อค่ะฮานอยวันนี้ วิ่งลูดแปดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่แปดรองศูนย์จับคู่ให้แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เน้นที่แปดศูนย์แปดสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะคะ เอาได้แล้วมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชนะคะ วันนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาของสองเซียนแล้วเนาะแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปต่อของพี่ประหัตและกับปูสี่ศูนย์เนาะ เอาได้แล้วบ่จ้าได้แล้วก็จะพาไปเนาะต่อค่ะ วันนี้ของพี่ประหัตให้มาฮานอยเนาะฮานอยพี่ประหัตวันนี้วิ่งลูดสองกับศูนย์เด้อค่ะ วิ่งลูดสองกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สองโอ้ขอโทษหลายๆของพี่ประหัตฮานอยวันนี้วิ่งลูดสองกับห้าเนาะค่ะเว้าผิดค่ะขอโทษหลายๆสองกับห้าตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สองรองห้าเนาะจับคู่ให้สองศูนย์สองสี่สองห้าแล้วก็สองหก ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดเนาะค่ะเน้นที่สองสี่สองห้าแล้วก็ห้าสี่ห้าหกเนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พัดมื้อนี้เนาะวิ่งลูดสองกับห้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองเนาะค่ะจับคู่ให้มาสองศูนย์สองสี่ สองห้าสองหกห้าศูนย์ห้าสี่ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดเน้นที่สองสี่สองห้า ห้าสี่แล้วก็ห้าหกค่ะเนาะ ได้ของพี่พหัสแล้วไปต่อของปู่สี่ศูนย์กันค่ะ วันนี้ฮานอยของปู่สี่ศูนย์ค่ะ ให้มาวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เนาะค่ะ วิ่งลูดเก้ากับศูนย์เด้อค่ะ ของปู่สี่ศูนย์วันนี้ จับคู่มาให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสามศูนย์สามแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะ แนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์วันนี้เนาะ วิ่งลูดเก้ากับศูนย์จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะ เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสามศูนย์สามแล้วก็ศูนย์หนึ่งตามนี้ค่ะ มาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะของปู่สี่ศูนย์แล้วก็ของพี่พหัสเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ เอาไปรวยๆปังๆกันเด้อค่ะ เนาะวันนี้แตกบนแตกล่างเนาะค่ะ แก้มือใหม่เนาะค่ะเมื่อวานนี้บอเขาเนาะของพี่พหัสขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมันปังปังไปด้วยกันค่ะ กับร้านตำไทยตำลาวของบ้านเฮานะคะเนาะสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะเนาะผู้ใดเคยอยู่เคยใช้บริการก็จะฮู้เนาะว่าบริการดีมากค่ะเนาะเอาสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องสุขภาพแข็งแรงค่ะ ทุกๆท่านโชคลาภนำด้วยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ